ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บริษัทสปีดชัวร์สัญจรนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนยังใกล้ๆอยู่แถวๆนี้นะแต่ว่าเอาเป็นรายบุคคลนะครับ เพราะว่าเวลา เป็นรายบุคคลเนี่ย เวลาเขาทานยาแล้วเป็นยังไงเราก็จะได้ถามให้ถึงจุด นะฮะของเขาว่าเขาเป็นโรคอะไรนะครับ ในตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ พี่กนัยพุทธชาตินะยังอยู่บ้านวังตะดีหมู่8นะตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรอ่ะสวัสดีครับพี่กนัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่กนัยพุทธชาติ นะครับ รู้สึกว่าหลายโรคเหลือเกินที่พี่เป็น
ครับ
ที่ผ่านมาก็มีปัญหาในเรื่อง
ความดัน
ความดัน
ไขมัน
ไขมัน
ครับผม
กระเพาะ
ครับ
อะไรอีกพี่
เกาอีกด้วยครับ
เกา
ครับ
โอ้โหเป็นเกาอีกด้วยนะครับ เป็นเกา เอาพอแค่นี้พอพี่
ครับ
เอาแค่สี่โรคพอ
ครับ
<laughs> นะครับ
ครับ
พี่ ที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพเป็นมานานอย่าง
โอ้หลายปีแล้วครับ
ความดันไขมันพวกนี้นะ
ครับประมาณ4-5 ปีได้แล้วครับ
อ๋อที่เป็นหนักๆเลยคือเป็นอะไรพี่
ความดันเนี่ยครับเป็นมันจะเวียนหัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเวียนหัว
ครับ
ความดันนี่นะ
ครับผม
โอ้ความดัน
เราต้องกินยาด้วยฮะต้องกิน
แล้ว กินยาตามโรงพยาบาลยาหมออะไรอย่างเงี้ยนะ
ยาหมอ ครับผม
แล้วก็ไขมันนะพี่ไปตรวจมาขึ้นสูงไหมเคยถามหมอไหม
มันขึ้นไม่มากครับเพิ่งตรวจมาได้2 ปีนี่เองมาเจอที่หลังเนี่ยประมาณปีกายเนี่ยครับ
อ๋อปีกายนี่เอง
ครับผม
นะว่ามีไขมันมาด้วย
ครับมีมาน้อยแต่มันมีไม่เยอะเราควบคุมได้ไงครับ
อ๋อควบคุมได้
ครับผม
พอไปตรวจมา มีเกาแถมมาอีก
ครับผม
โอ้โห แล้วกระเพาะ
ก็เป็นมานานแล้วครับก่อนหน้านี้อีกครับเป็นมัน
นี่มันมีอาการยังไง
จะปวดท้องไงพวกเนี้ย
ปวดท้อง
ครับผม
นะครับแต่ว่าทานข้าวตามเวลา
ตามเวลาตามปกติครับ
นะครับ
ครับ
พี่มารู้จัก เครื่องดื่มสมุนไพรเพชรกัดเนี่ยนานหรือยังครับ
ก็ผมเพิ่งรู้ปีนี้เนี่ยครับ
ปีนี้รู้ปีนี้
ครับเพราะแม่คนเอามา
แม่มาทานตัวนี้ไปกี่เดือนแล้วครับ
ได้ประมาณสัก2 เดือนนะครับ
2 เดือน
ครับ
แสดงว่าทานมาแล้วสองชุด
ชุดนี้ชุดที่สองยังไม่หมดครับ
อ๋อชุดที่2ยังไม่หมด
คนที่สองยังไม่หมด
แสดง อ๋อชุดที่2ยังไม่หมดนะครับ
ครับผม
ชุดแรกคือหมดไปแล้ว
ครับผม
พอเป็นอย่างนั้นพอทานชุดแรก พี่มีอาการยังไง
พอกินครั้งแรกก็รู้สึกมันจะเบาขึ้นเลยที่เราปวดท้องปวดอะไรมันเบาเลยอะครับแค่แก้วเดียวอะครั้งเดียวกินอะ
ครั้งเดียวนะฮะ
ครับผมกินแค่หนเดียวอะ
คือกินไปแล้วเสร็จชึบนะประมาณสัก10 นาที20 นาทีรู้สึกว่า
มันจะดีขึ้นโล่งพวกอะไรพวกเนี้ย
โล่งท้องเลยนะ
ครับผม
โอ้ นะครับ
ครับ
โล่งท้อง นะอันนี้เรื่องกระเพาะแหละ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงเลยครับ
เรื่องจริงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ แล้วเรื่องความดัน
ก็คือปกติเลยครับ
ครับที่จะเป็นปกติเนี่ยพี่ทานประมาณสักกี่วัน
กินครั้งเดียวก็รู้เรื่องเลยอ่ะ กินแล้วปุ๊บมันจะเบาไปหมดทุกอย่างร่างกายเรา
เบาเนื้อเบาตัวเบาอะไรนี่นะ
ครับผม
อ๋อนะครับแล้วตอนนี้ไอ้เรื่องที่เวียนหัวเรื่อง
ไม่มี
ไม่เป็น
ครับปกติ
ปกติ
หายไปแล้ว
ไปว่าความดันก็ปกติทุกเดือน
อ๋อ ไปวัดความดัน
ทุกเดือนครับ
ก็ปกติ
ปกติอะครับเราควบคุมได้ด้วย
ความดันปกติไขมันปกติ
ครับ
กระเพาะ
ปกติ
โรคเกาต์
ไม่ปวดหรอกครับ
เมื่อ
นอกจากทำงานหนักๆถึงจะปวดครับพวกเนี้ย
อ๋อถ้าทำงานหนักๆแล้วจะปวด
ครับผม
ณปัจจุบันนี้
ก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
ครับผม
ตามปกติถ้าทำงานยังปวดอยู่ไหม
ไม่ค่อยปวดหรอกครับ
ไม่ค่อยปวดคือเบาบางลง
นานๆนอกจากว่าเย็นๆจริงๆอากาศเย็นถึงจะเป็นมั่งบางครั้ง ครับผม
เอาความรู้สึกที่ทาน เครื่องดื่มสมุนไพรชุดนี้ความรู้สึกของพี่กนัยพุทธชาติมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้โหดีมากเลยพี่ตัวเนี้ยกินแล้วดีต่อสุขภาพเยอะ ขอไม่เป็นก็ทานได้
คนไม่เป็นก็ทานได้
ครับผมมันทำให้เลือดหมุนเวียนได้ดีกว่าไงมันควบคุม
นะครับอ่ะในนามของ บริษัทสปีดชัวร์สัญจรผมเทพบุตรบนต่อมนะครับวันนี้ได้มาคุยกับพี่กนัยพุทธชาติอันนี้เป็นความรู้สึกของคนบ้านนอกเรานะฮะแต่ว่า ท่านมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ส่วนมากแล้วคนบ้านนอกเวลาพูดอะไรก็พูดออกมาจากจิตใจ
ครับผม
นะครับ
ครับ
พี่จำเบอร์โทรพี่ได้ไหม
เบอร์ผมหรือเบอร์พี่
เบอร์พี่เองอ่ะ
จำได้ครับ
จำได้
ครับผม
นะครับเผื่อผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
ครับผม
นะฮะจะเป็นที่แพ้สารเคมีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ จะเป็นในเรื่องความดันไขมันกระเพาะ โรคเกาต์เผื่อคนจะโทรมาสอบถามพี่ได้บ้าง
ครับ ได้ครับ
นะครับเบอร์โทรพี่
088
088
144
144
7417ครับ
7417
7ครับ
7417นะครับเดี๋ยวดูด้านล่างนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กนัยพุทธิชาติอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ